ความคิดและความรู้สึกของเขาในวันนี้เป็นยังไง ขอไพ่เปิดใจเขาที เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน เด็กถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คิงถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ สองถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ควีนถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันย์แล้วก็ The High Priestess นะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ คนธาตุดินนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนมีเสน่ห์น่าหลงไหล มีความลึกลับซับซ้อนนะคะ เป็นคนจินตนาการเก่ง เป็นคนที่มีความหวั่นไหวนะคะ หัวใจหวั่นไหว สวิงไปมา หรือว่าคนที่คุณรักมีอิทธิพลใน บุคลิกของคุณมากๆนะคะ เป็นคนที่รักใครรักจริง แม้ว่าจะรักใครยาก แต่ว่ารักมั่นคงจริงใจ มีความรักที่หวังดีนะคะ พลังงานของการรอคอยเขา พลังงานของการมี passion แล้วก็ทุ่มความรักทุ่มหัวใจไปให้เขาเต็มที่นั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้าง ขอพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณหน่อยนะคะ เขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของเขาหน่อย คนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้เขาจะเป็นใคร The High Priestess นะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ ต่างคนต่างเดาใจกันไม่ออก หรือว่าต่างคนต่างหลงเสน่ห์ซึ่งกันและกัน ควีนถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เก็บซ่อนความรู้สึกลึกๆ ความสงสัยความลังเลนั้นเอาไว้ภายใต้บุคลิกที่นิ่งๆเงียบๆนะคะ 6 เหรียญ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน 9 ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ 8 ดาบ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ คนธาตุดิน คนธาตุลม พลังงานของเขาขึ้นมาครบทั้ง 4 ธาตุนะคะ มีความเจ้าชู้ มีความลังเลไม่แน่ใจนะคะ มีการหาทางออกไม่ได้ มีการอยากขอโทษนะคะ มีการสองจิตสองใจภายใต้บุคลิกนิ่งๆนั้นนะคะ มีความฟุ้งซ่าน มีความว้าวุ่นใจนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างทั้งอยากขอโทษคุณนะคะ ทั้งไม่รู้ว่าคุณจะให้อภัยไหม คุณจะให้อภัยเขาหรือเปล่า หรือว่าเขาจะเลือกทางไหน เขาจะออกจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตรงนี้ยังไงนะคะ ความคิดความรู้สึกของเขาเนาะ เรามาดูกันต่อนะคะ แล้ววันนี้เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณยังไง ขอไพ่เปิดความรู้สึกหรือว่าความคิดของเขาที วันนี้เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง ควีนถือดาบ ชัดเจน เด็ดขาด ตรงไปตรงมา ความรักที่ผูกกันนะคะ รักเก่า return Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ วันเวลาที่หมุนวน 5ถ้วยนะคะ ผิดหวังเสียใจกับสิ่งที่ทำผิดพลาดไป 1เหรียญเริ่มต้นกันใหม่ ชัดเจนมากๆนะคะ ในความคิดของเขาเนาะ เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณยังไง คุณเป็นคนที่เด็ดขาดชัดเจนตรงไปตรงมา แม้ว่าจะรักเขามากๆ แต่ว่าหากไม่มีความยุติธรรมในความรักคุณก็พร้อมจะตัดเขาออกจากชีวิตนั่นเอง พลังงานของคุณรักมากนะคะ รักแล้วก็จริงใจด้วย แต่ว่าหากทำให้คุณลังเลสงสัยหรือว่าคุณเดาใจไม่ได้ในความลับนั้น หรือว่ามีอะไรปกปิดซ่อนเร้นนะคะ คุณก็พร้อมที่จะเด็ดขาดชัดเจน พลังงานของคิงถือไม้นะคะ เป็นคนที่จริงจังจริงใจแล้วก็เด็กถือไม้นะคะ รอคอยข่าวดี รอคอยการเริ่มต้นใหม่ หรืออาจจะหมายถึงการเริ่มต้นใหม่กับตัวเองก็ได้ หากว่าความรักความสัมพันธ์ที่มีอยู่นั้น มันบั่นทอนกำลังใจแล้วก็ไม่ยุติธรรมในความคิดความรู้สึกของคุณนะคะ พลังงานของ 6ถ้วยนะคะ รักเก่า return หรือว่าความผูกพันที่คุณทั้งสองคนมีให้กัน ก็อาจจะหมายถึงตัวเขาก็รู้ว่าหากว่าเขาปรับปรุงตัวใหม่ คุณก็พร้อมที่จะให้อภัย เพราะว่าคุณมีความหวังดี มีความปรารถนาดีแล้วก็รักเขาจริงๆ ความผูกพันที่มีให้กัน ก็สามารถอภัยให้ได้หากว่าเขาสามารถปรับปรุงตัวเองเป็นคนใหม่ได้นะคะ Wheel of Fortune เนาะ กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ เป็นวัฏจักรชีวิตที่หมุนวนมีดีมีร้ายนะคะ มีร้ายเราก็มีดี มีลงเราก็มีขึ้นนั่นเองนะคะ พลังงานของเลข10เป็นการจบสิ่งหนึ่งเพื่อเริ่มต้นสิ่งหนึ่งก็ได้ จบความลังเลสงสัย ความเจ้าชู้นะคะ การเลือกไม่ได้ การจมอยู่กับสถานการณ์ที่หาทางออกไม่ได้ จบสิ้นสถานการณ์ตรงนี้เราก็เริ่มต้นกันใหม่นะคะ ปรับปรุงตัวเองใหม่นั่นเอง แล้วก็5ถ้วยเขารู้สึกเสียใจนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในตอนนี้ก็คือ เขายังคงรักคุณอยู่นะคะ แล้วเขาก็รู้สึกเสียใจจริงๆในสิ่งที่เขาผิดพลาดไป รู้สึกเสียใจมากๆนะคะ ในสิ่งที่เขาทำที่ทำร้ายหัวใจคุณ 1เหรียญปรับตัวเป็นคนใหม่ การคืนดี การเริ่มต้นใหม่ อยากเป็นคนดีๆที่อยู่ในชีวิตคุณ หรือว่าขอโอกาสจากคุณอีกครั้งนั่นเองนะคะ แล้วนี่ก็คือความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ พลังงานของการสำนึกผิดที่ทำผิดพลาดไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ ขอเริ่มใหม่ได้ไหม ขอโอกาสใหม่ได้ไหม จะปรับปรุงตัว จะแก้ไข จะเป็นคนให้ดีขึ้น จะเด็ดขาดมากขึ้น แล้วก็ จะไม่ทำให้คุณเสียเปรียบในความรัก จะไม่เป็นตัวทำลายบ่อนทำลายหัวใจของคุณ ความเชื่อมั่น ความไว้ใจของคุณนะคะ จะปรับปรุงตัวใหม่เป็นคนที่ดีขึ้นให้เหมาะสมคู่ควรกับความรักที่คุณมีให้นั่นเองนะคะ